ทุกคนค่ะต่อเนื่องกันอีกเคสหนึ่งแล้วนะคะ อยู่กับเคสต้นแขนกันนะคะทุกคน
ต้นแขนแบบนี้เลยเนาะเป็นน้องที่แบบสวยมากๆเลยแต่ว่ามีกังวลเรื่องต้นแขนใหญ่เราจะเห็นว่าท้องแขนเนี่ย
ค่ะ อืม
หย่อนลงมานะ
ค่ะ
เห็นว่าแขนแบบนี้อาจจะเล็กเนาะน้ำหนักเท่าไหร่นะ สวยแบบนี้หนักแค่ 57เองนะ
57 อ่า
มาใครที่น้ำหนัก57นะคะข้อศอกอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ความย้วยมาเลยจากปื๊ดแบบนี้เนาะ
อืม
นี่หมอก็ทำวงกลมไม่ค่อยเป็นอะ
ค่ะ
วันนี้เรามาตามคำสัญญานะดูดไขมันแบบรัวๆอ่ะ
อ่า
before after ยังไงก็ต้องเล็กลงแห้ละ
โอ ทุกคน
ผู้เนรมิตต้นแขนในวันนี้อ่ะคุณหมอนัทคุณหมอนัท
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็เป็นเคสต้นแขนเรารีวิว
กี่ ขนาดนี้ขอเช็คความเรียบหน่อยได้ไหม
ได้เลยนี่
นี
อื
เมื่อกี้เนาะ
่อ่ะ
ม
แขนด้านซ้ายด้วยที่บอกว่าไม่เท่ากันที่บอกข้างนี้มันนูนกว่าข้างขวาตอนนี้เท่ากันแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
คนไข้รู้สึกเองหรือว่ายังไงว่าแขนข้างซ้ายมันนูนกว่าหรือว่าหมอนี่แหละประเมินอ่ะ
ตอนที่เราประเมินเนาะสองข้างเทียบกันก็จะให้คนไข้ดูว่าข้างนี้นะมันย้อนลงมากว่าข้างขวา
จริงไหมตัวเอง คุณหมอโมหรือเปล่า
อ่า
อ้าวก็อันนี้ข้างอะไรเอาจริงๆอันนี้ข้างขวา
อ่า
ถูกไหม อันนี้ข้างขวา
ค่ะ
ด้านหลังอ่ะมันจะหย่อนมากเลยเนาะ ตัวเองกังวลตอนที่ด้านหลัง หรือว่าตอนที่ด้านหน้า มากกว่า
ด้านหลังค่ะมันเพ
ด้านหลังขออนุญาตยกแขนไปทางนู้นให้หมอหน่อยค่ะอ้าว
อ่าเดี๋ยวขอโชว์ผลงานอุ้ยเล็กมาก
ขอโชว์หน่อยอ้าว ไหนขอดู
โอ
นี่ห้ามโป๊ห้ามโป๊อาจจะมีรอยช้ำนิดหน่อยนะว่า
้ ค่ะ
ด้านหลังมันเพลอ่ะมา
เปรียบเทียบเลย
นี่
โอ
เปรียบเทียบเลยเดี๋ยวจะได้ไปชมไลฟ์
้ แขน อุ้ยแขนคน
ดึงขึ้นไปข้างบนทางนู้นอีกนิดนึงนี่
อ่านี่
คนไข้เริ่มหนาวแล้วอ่ะ
แขนคนเดียวกันจริงๆเหรอคะคุณหมอ
แขนคนเดียวกันคุณหมอนัท
อ๋อ
แขนตรงนี้กับตรงนี้เกือบเท่ากันนะน่ะ
ใช่เกือบเท่ากันแล้ว
โอ
โอ้
้
ดูสิความเป็นเรียบตรงไหนขอเรียบตรงหน่อย
สวย เป็นยังไงเหลือไขมันไหมคะคุณหมอไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือ
มา
โอ้
แล้ว
เดี๋ยวตัวเองเป็นคนสวยใช่ไหม
ผิวหนัง
ค่ะ
คนสวยจะต้องใส่สาย
ล้วนๆ
อ่า
เดี่ยวโชว์แขนนี่แผล เล็กเท่านี้
ค่ะ
อยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยข้อศอกยึกยึก
อ่
ข้อศอก
ยึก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 หม
ใช
า
่
อนัดจับหน่อยสิหมอลูกหนูไม่ได้ใส่ถุงมือตรงข้อศอกยึกยึกอะตรงผิวยึกยึกอะ
อ่า
นี่แหละ ส่วนด้านหลังเก็บ
อุ๊ย
ซ่อน
แผล
ตรงไหน
ไว้ที่
สวยมาก
โอ้ยสวยมาก
รักแร้นี่
ตัวเองไปดูไลฟ์ได้เลยว่านี่แหละแผลซ่อนอยู่ตรงนี้ ดูดไขมันต้นแขนเราจะเก็บให้ เราจะเปิดแผล2แผลเนาะเพื่อที่จะเก็บงานได้เนี้ยบ
ค่ะ
ใช่ข้างหน้าข้างหลัง
ละเอียดอ่ะก็ตรงนี้นะคะที่บอกว่าตรงข้อศอกซ่อนแผลแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณอ้อมซูมมาใกล้ๆเราจะเห็นว่านึกออกไหมมันเป็นยึกๆอ่ะ
อืม ค่ะ อ่า ใช่เวลา
ใช่
หมอจะพูดภาษายังไงยึกๆอ่ะ
เรา
รอยย่น
เห็น
นี่มา
รอยย่น
เห็น
นี่ตรงอย่างเงี้ยตรงที่มันเป็นยึกๆแบบเนี้ยซึ่งเราก็เปิดแถวๆประมาณเนี้ยคือมันก็ยึกอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะค่ะ อ่า ค่ะ
เนี่ยแหละก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
ครับ
อืม
คือสวยมากสำหรับหมอหมอว่าแผลสวยมากอ่ะอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
ยาชากับน้ำเกลือที่ออกมาอาจจะเป็นชมพูชมพูนิดหน่อย
อ่า ค่ะ
คนไข้อาจจะแบบว่าเฮ้ยมีเลือดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ
อ่า
เล็กเท่านี้เลยปะได้แขนสวยๆแล้วฝากไว้อุ้ยมันไม่ตั้งอ่ะเราไม่มีรูปแบบตั้งแบบนั้นไว้แต่หมอว่าสวยอ่ะ
อุ้ย ค่ะนี่อุ้ยไม่หย่อนคล้อยแล้วนะคะทุกคนเรียบตึงไปเลย
มา เอามาทางนี้อีกหนึ่งรอบน้องก็ยิ้มนะเพราะว่าน้องแบบคือแผลสวย
อ่า ค่ะ อ่านี่
มองตรงไหนก็คือตรง
นี่ทุกคน
มันย้วยเนาะตอนด้านหลังเนาะ
ค่ะ
หมอก็ไม่ค่อยเก่งรูปเท่าไหร่อ่ะมา
อ่านี่
นี่เลย
โอ้สวยมาก
โอ้มันสะท้อนแสงนี่
ค่ะนี่
คือความย้วยแบบนี้นะคะก็กังวลบริเวณด้านหลังมากที่สุดเนาะ
อืม
อ่ะคุณหมอนัทที่ทำต้นแขนสวยๆมากๆเลย
ค่ะ
เคสนี้57กิโลสวยแบบนี้เลยนะคะไม่ว่าจะ80กิโล100กิโลก็ทำมาแล้ว
อืม
ได้หมดแต่ต้องมาประเมิน
เนาะ อ่ะ
อืม
ก่อนนะเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกัน
โอเคเกรงแล้วนี่ไป
อืม เก่งแล้วนะคะเดี๋ยว
จัดการคนไข้ได้เลยเดี๋ยวทำความสะอาดคนไข้ของเราเลยนะคะอ่ะใครมีหน้าท้องที่เป็นแบบนี้นะคะทุกๆคนเนาะก็มาให้คุณหมอนัท
เดี๋ยว ค่ะ อ่า
เนรมิตได้เลยอ่ะอุ้ยหมอก็ยึกยักยึกยักยังไง
ค่ะ นี่ทุกคน
นี่อย่าโป๊นะห้ามโป๊โอเค
อย่าโปอย่าโป นี่
ได้เลยปะจบไลฟ์กัน
ได้เลยค่ะรอติดตามเคสต่อไปได้เลยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ